พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของกีฬากันบ้างนะครับ ที่เทศบาลตำบลผักตบจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนมวลชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูลอำเภอหนองหานนายคำปลายคำแพงราชนายกเทศมนตรีตำบลผักตบเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาประชาชนมวลชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารเทศบาลประชาชนตำบลผักตบเข้าร่วมงาน นายชัยยาภูพานใบปลัดเทศบาลตำบลผักตบบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคีของเยาวชนและประชาชนในตำบลผักตบโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางส่งเสริมการออกกำลังกายความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในตำบลผักตบมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างความเข้มแข็งในชุมชนและเพื่อฝึกทักษะและการพัฒนาการเล่นกีฬาในระดับท้องถิ่น ซึ่งภายในงานมีขบวนแห่จากทีมนักกีฬาสี่สีซึ่งประกอบไปด้วยทีมสีแดงทีมสีเหลืองทีมสีน้ำเงินและทีมสีม่วง นอกจากขบวนแห่แล้วยังมีการแสดงร่มบินสร้างสีสันภายในงานและมีเท้าดักแด้หรือไทยแลนด์คำคำทองกองเชียร์ชื่อดังระดับประเทศมาร่วมฟ้อนรำกับชาวต่างชาติสร้างเสียงหัวเราะและประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
จากโรงเรียนอุดรพัฒนาการด้านกีฬาค่ะ ประวัติด้านการกีฬานะคะได้เข้าโครงการห้องเรียนกีฬาที่โรงเรียน
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ประวัติการกีฬาได้รับรางวัลชนะนะครับท่านสสกระบี
มีน้ำมูสีชมพูลงไปค่ะแม่
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านเงินทองมาขอแต่ง